สวัสดีค่ะพบกับใบเตยนะคะในช่องน่ารัก Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในชุดนอนกันอยู่นะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาดูนะ เป็นเวลา7 โมง โห สว่างใช่7:30นะคะทุกคนนี่เนาะก็ เราเนี่ยก็จะเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ อาทิตย์แรกก็คือตั้งแต่17ใช่ไหมคะ จนถึงวันนี้ก็คือวันที่20เนาะ ก็จะเป็นวันเรียนออนไลน์วันแรกของวันสุดท้ายของอาทิตย์แรกนะคะ ก็คือ อาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้มันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะต้องไปโรงเรียนแล้วเนาะ ก็คือจะสลับกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเรียนออนไลน์ในอาทิตย์แรกที่เรียนเป็นออนไลน์นะคะ อาทิตย์หน้าก็จะไปเริ่มเรียนเป็น อะไรนะ onsite ใช่นะคะ ก็จะดูพูดงงๆนะคะ เพราะว่า จึง7:30อยู่เลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องไปอาบน้ำก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเรียนตอน8 โมงนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ก็เลยจะมีโฮมรูมนั่นเองนะคะทุกคนไป เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนนะ เราก็ได้ทำการเปิดโน้ตบุ๊กไว้แล้วก็จะเข้า classroom ไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็โอ้โหทำไมใครซูมเนี่ย ถ้าไม่งั้นเราก็มันจะ เวลามาถึงปุ๊บแล้วเราจะกลัวว่าเราจะต้องรีบนะเพราะอาบน้ำเสร็จแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงนะทุกคน อย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาเข้ากันนะครับไปอาบน้ำกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ7:50โอ้โห 7:55นะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะทำการเข้ามีตไว้รอเลยเนาะแล้วก็เพราะว่า มันจะต้องเข้าใช่ไหมคะเราก็จะรอครูเข้ามาถึงจะสามารถเข้าไปในห้องได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าในห้องนั้นก่อนกัน นี่นะ เข้าร่วมเลยปั๊บ นี่เห็นไหมกำลังรอผู้จัดเข้าร่วม ก็คือต้องรอครูเข้ามานะคะมันถึงจะเด้งเข้าไปหน้านั้นปุ๊บ โอเค เดี๋ยว8 โมงนะคะ เราก็จะมา
รีบกินแล้วรีบใส่แมสนะ ปริยาวดี
มาค่ะ
ระวินันท์ ธัญพัฒน์
ใช้ชื่อโฮ
ประภัสรา
รู
สริญญานันท์ ณัฐกิจ นักชานิชาด้วยเปล่าที่บอกว่าไปฉีดวัคซีนนะลูก ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อมาใช่ไหม อ๋อลา
มีอะไรสงสัยอยากถามไหมเกี่ยวกับชุมนุมในปีนี้นะคะ เด็กๆก็คือจะ ให้เราเลือกตามความสนใจเนาะแค่เหมือนกับปีที่เราได้มาที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูแต่ละคนเขาก็จะเปิดชุมนุมแล้วนักเรียนสนใจชุมนุมอะไรนักเรียนก็สามารถไปเลือกได้ก็ลงผ่านระบบเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะคะก็เข้ามาโฮมรูมแล้วเนาะ8 โมง ค่ะก็หลังจากโฮมรูมนะคะก็คือจะเป็นคาบแรกแล้วก็คาบที่2ใช่ไหมคะคาบแรกเนี่ยก็จะเป็น ชุมนุมใช่ไหมคะแล้วก็คาบที่2เนี่ยจะเป็นประชุมระดับซึ่ง ก็จะชุมนุมเราก็ยังไม่ได้เลือกชุมนุมนะคะเราก็จะเลือกชุมนุมเป็นอาทิตย์หน้าแล้วก็ประชุมระดับนะคะเขาก็ ปล่อยว่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย2คาบแรกเราก็เลยจะไม่ได้เรียน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนอีกทีตอนคาบที่3นะคะคาบที่3เนี่ย เรียนอะไรนะ ดูก่อน คาบที่3นะคะก็จะเป็น คาบที่3จะเป็นคณิตศาสตร์นะคะทุกคนคาบที่3ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเรียนคณิตกันก็คือคณิตเนี่ยก็จะเป็นคาบแรกที่เราจะได้เรียนเลยนะคะเพราะว่ายังไม่เคยเรียนคณิตมาก่อนใน4วันที่ผ่านมาเนาะวันนี้เป็นวันที่4 3วันที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่เคยเรียนคณิตเลยแล้วก็ต่อจากคณิตนะคะก็จะเป็นอังกฤษเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นพักแล้วก็จีนอีก2คาบ แล้วก็เลิกเรียนนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรารออีก2คาบก็คือถึง เริ่มเรียนอีกทีตอน 10:10 นะคะตอนนี้ 8:24 อีกประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะคะทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน มาเฟีย ตอนนี้นะคะก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะทุกคน ก็จะเป็นคาบแรกที่ได้เรียนคณิตศาสตร์เนาะก็ นี่เลย ตอนนี้นะคะก็จะเป็นคาบภาษาอังกฤษ แล้วก็กำลังจะเช็คชื่อนั่นเอง มาค่ะ
Okay, we going to talk about open your book on page 4. So, ice cream 6, this one. นักเรียนที่บ้านนะคะนักเรียนเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เล่มสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเหลืองๆนะคะ เราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษหลักนะคะ
เล่มนี้นะคะทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หน้าสี่ ไหนเนี่ย โอเค นี่ หน้าแรก ตอนนี้หมดคาบภาษาอังกฤษแล้ว ยาฮู แล้วก็ ต่อไปเนี่ยจะเป็นพักนะทุกคน แล้วก็ค่อยเป็นภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะ นี่ค่ะ ภาษาจีนกับเหล่าซือแต่ว่าพักก่อน เราจะพักเที่ยง พัก 11:50 ถึง เท่าไหร่แล้วนะ เที่ยง 40 50 นาที แล้วก็กลับมาเรียนภาษาจีนอีก2คาบ แล้วก็เลิกเรียน เย่ เดี๋ยวเราจะนั่ง พักไปอีก 50 นาทีนะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เที่ยง 43 นะคะ ก็ถึงเวลาคาบภาษาจีนกับเหล่าซือคนจีนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเรียนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีน2คาบ โอเค ตอนนี้นะคะก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้เนาะก็ นี่นะคะ บ่าย 2:21 ตรงเวลาเป๊ะเวอร์ ก็เพิ่งจะจบไปเมื่อกี้ โอ้โห ไม่โฟกัส โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เลิกบ่าย 2:20 นะคะ วันศุกร์กับวันพฤหัส ส่วนวันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ยจะเลิกบ่าย 3:10 นะคะ ก็คือสำหรับอาทิตย์แรกในการเรียนนะคะ 4 วันที่ผ่านมาเนี่ยเลขคู่นะคะ ก็จะเรียนเป็นออนไลน์ใช่ไหม แล้วก็เลขคี่เนี่ยก็จะไปโรงเรียนเป็น onsite แล้วก็อาทิตย์หน้านะคะ เลขคู่ก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ส่วนเลขคี่ก็จะเรียนเป็นออนไลน์แทน แล้วก็เลขคู่ไปเรียน onsite นั่นแหละค่ะ ก็สลับกันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ เราก็จะไปเรียนกันแบบเต็มเต็มเต็มนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันแล้ววันจันทร์นี้เนาะก็ตั้งแต่ที่ ปีที่แล้วใช่ไหมคะม.5 คือไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเลยนะคะ ก็คือเราห่างหายจากการไปเรียนที่โรงเรียนมาทั้งหมด 1 ปีด้วยกันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย